อ่ะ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 เป็นไงล่ะเพื่อเธอได้กลับเธอไม่ได้กลับเธออยากกลับบ้านไหม
อยาก
ถ้าเธออยากกลับฉันจะต้องทำการทดลองเหมือนเดิม ฉันจะมีอุปกรณ์ให้เธอเธออยู่คนเดียวเลยนะบ๊ายบาย
แม่มด
นี่เธอก็เหลือเป็นคนสุดท้ายแล้วนะเธออยากกลับบ้านไหม
อยากกลับค่ะ
ฉันมีน้ำมันผงฟูสีน้ำและแก้วเธอทำไงก็ได้ให้มันเปิดของการเป็นโลกวิทยาศาสตร์ถ้าเธอทำได้เธอจะได้กลับบ้านแต่ถ้าเกิดเธอทำไม่ได้ เธอก็จะต้องอยู่กับฉันนี่นี่
ทำยังไงดีนะ อ๋อ คิดออกแล้ว ลาวาแลมไง อุปกรณ์นะคะก็จะมีน้ำมันพืช ต่อไปก็จะเป็นเม็ดฟู่ แล้วก็สีผสมอาหาร น้ำเปล่าค่ะ แล้วก็แก้วนะคะ วิธีการทำนะคะ ค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะคะ จากนั้นเนี่ยก็เทน้ำมันพืชลงไป เยอะๆเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะก็รอให้น้ำกับน้ำมันเนี่ยแยกชั้นกันค่ะ
โลกไง ฉันนี้มีเท้ามีคาถาก็เสกไป ถ้าเธอตั้งใจจะเสกให้เธอทั้งทั้งเลย จะวนจะเวียนจะว่วงจะไว้ให้ปวดหัวแต่เธอกลัวกลัวก็ให้เธอรีบมาหาเลยทำเป็นลีลาบอกแล้วเธอยังจะทำเฉยระวังตัวเลยจะขี่ไม่กว่าไปแกล้งเธอเธอไม่มาเธอจะทำให้เธอปั่นป่วน ตามไปกวนใจเธอแน่นอน ตามไปรังควานเธอไม่ให้หยุดหย่อน เธอต้องมาเจอเวทมนต์นี้
ค่ะสำหรับการทดลองนี้นะคะ ที่มันเกิดเป็นลาวาเพราะว่าผงฟูเนี่ยพอไปละลายน้ำเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้มันพ่นเลยน้ำมันขึ้นมาค่ะ แล้วเมื่อเราใส่สีผสมอาหารเนี่ยค่ะจะให้เป็นสีสันที่สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ เย่แม่มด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 
ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่ไหนเธอทำอะไร
นี่ค่ะ ลาวาแลมค่ะ
เธอเก่งมาก จะไม่มีใครอยู่กับฉันที่นี่จริงๆใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
ในเมื่อเด็กๆเก่งกันหมด ฉันก็จะให้เธอกลับบ้าน
เย้ ขอหน่อย
แต่ดูแล้วเธอคงไม่อยากกลับสินะ
อยากกลับค่ะ
เธอไม่อยากอยู่กับฉันเหรอ
ไม่ค่ะ
ฉันเหงานะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ก็ได้ก็ได้ กลับก็กลับ เอามือมา ขอตั้ง ฮะสรุป ฉันก็หลอกเด็กไม่เคยสำเร็จเลย เป็นนางฟ้าอยู่ดีๆ ก็ต้องมาเป็นแม่มด เซ็ง ไปละเลิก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 ไป
และเมื่อสักครู่เราก็ได้พาเด็กๆทุกคนไปท่องโลกมายา โลกวิทยาศาสตร์ วันนี้รายการ Good Science Idea คิคิสระรัง ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
บอกแล้วเธอยังจะทำเฉยระวังตัวเลยสักที